อาทิตย์ที่ผ่านมาจริงๆทำอยู่อย่างเดียวคือจุ่มหน้าลงในน้ำทำพลังลมปราณตามที่หลวงตาบอกมีความประมาทค่ะยอมรับเลยเพราะว่าจริงๆเป็นคนดำน้ำลึกก็เลยคิดว่าตัวเองอ่ะกั้นหายใจได้ดีมากๆแต่ท้ายสุดพอไปดำน้ำพลังลมปราณจริงๆพบว่าวันแรกทำไปครึ่งชั่วโมงค่ะแผ่นเดียวหลังจากนั้นมาความเปลี่ยนแปลงในตัวเองก็คือรู้สึกนิ่งขึ้นค่ะแต่ว่าก็ยังใช้เวลากับการทำพลังลมปราณอยู่ตอนนี้ก็ใช้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีต่อหน้าในการอยู่ในน้ำค่ะก็วันนึงก็ทำประมาณ สองสาม รอบท่องท่องทุกบทที่หลวงตาให้ค่ะ
ไอ้การทำพลังลมปราณในน้ำเนี่ย ในสระว่ายน้ำหรือเอาหน้าจุ่มในกระมังน้ำ อันนี้มีความสำคัญมาก มันทำให้ใจมันสงบถึงฐาน ถึงในฐีติภูตังฐีติจิตเนี่ย มันถึงฐานเลย คือถึงใจหรือจิตที่สงบโดยธรรมชาติที่ไม่กระดุกกระดิกไม่ปรากฏเลย ไปถึงในจิตหรือใจที่ไม่ปรากฏอาการใดๆเลย เวลาอยู่ใต้น้ำหรือก็มีคำบริกรรมหรือคำสวดมนต์ใช่ไหมเราสวดมนต์สั้นๆเนี่ยแล้วก็กั้นลมหายใจ ขณะที่กั้นลมใจมันจะเงียบไปเรื่อยๆ แล้วก็นี่เราก็ต้องฝึกกั้นหลายหลายรอบอ่ะเดี๋ยวก็นะมันก็เวลาพอมันลมมันรั่วมันก็จะบุ้ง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 มีมีฟองอากาศมีฟองอากาศรั่วจิตมันก็จะฟุ้งซ่าน จิตมันก็ฟุ้งซ่านได้ แล้วก็ ค่อยๆ ฝึกจนกระทั่ง balance ให้ดีๆจนกระทั่งมันไม่มีฟองอากาศอีกเลย ไม่มีฟองอากาศจิตมันก็จะเริ่มสงบมากเลยเงียบสงัดเงียบกิ๊บเลยมันจะเห็นในร่างกายจิตใจในตัวเราเนี่ยเนี่ยพูดเสียงดังมากเลยอยู่ใต้น้ำเนี่ย พอใจมันเงียบลมไม่เคลื่อนแล้วอยู่ใต้น้ำลึกด้วยบางทีมันสีดำไปที่ก้นสระไปเอาไปจับบันไดไว้บันไดที่ลงสระไม่ให้ตัวมันลอยขึ้นมา หลวงตาก็ฝึกงั้นแต่ฝึกก่อนฝึกในในแม่น้ำเลย ฝึกในแม่น้ำ ลำคลองเนี่ย แล้วก็เสียงเรือโยงที่มันแล่นมาก็ดังออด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 อยู่บนในอยู่บนใน ผิวน้ำทีก็เสียงเรือวิ่ง มันก็ตึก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  แต่พอมันดำลึกลงไปมากมันก็แต่จะไม่ได้ยินเสียงก็ดังนี่เสียงที่ดังมากกว่าในจิตเราเนี่ยมันพูดในใจเสียงดังมากเลย แปลกมากเลยพอมันอยู่ใต้น้ำมันพูดเสียงดังมาก ความจริงมันพูดเท่าเดิมเนี่ยแต่เนื่องจากว่าจิตหรือใจเรามันเงียบมันเงียบอยู่ใต้น้ำเงียบมาก หลวงตาทำงานอาศัยเลิกงานไปเช่าสระว่ายน้ำเขาดำลงไปในสระมันตอนกลางคืนน่ะ พอดำลงไปมันก็เงียบมากลางคืนน่ะ แล้วในตรงนี้จะเป็นโอกาสทอง สวดมนต์สั้นๆในใต้น้ำให้จบหนึ่งคาบกั้นลมหายใจหนึ่งคาบหนึ่งคาบหนึ่งคาบพอเราจิตไม่เคลื่อนลมไม่เคลื่อนน่ะมันก็ เงียบมากเลยเงียบยิ่งอยู่ใต้น้ำยิ่งเงียบมากในเวลากลางคืนน่ะเงียบมากเลย จิตติดพูดเสียงดังในใจ แต่เนื่องจากว่ามันมีคำสวดมนต์เป็นเครื่องล่ออยู่ในใต้น้ำอ่ะมันก็จะไม่ไปอะไรกับไอ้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 เสียงพูดเสียงดังไม่ไม่คือเรียกไม่ไปยึดมั่นถือมั่นไม่มีตัวตนของผู้เข้าไปยึดมั่นถือมั่นเสียงดังในใจเสียงดังก็ดังไปแต่จิตใจมันอยู่กับคำสวดมนต์ แล้วก็ฝึกอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆ ทดลองโดยที่ไม่ต้องมีเครื่องล่อไม่ต้องมีคำสวดมนต์ อยู่ใต้น้ำลมหายใจก็ไม่เคลื่อนจิตมันก็ไม่เคลื่อนโดยที่รู้อยู่กับรู้ รู้อะไรก็สักแต่ว่ารู้ไอ้ที่มันพูดเสียงดัง ดูว่าไม่มีใครไปหงุดหงิดรำคาญเสียงดังไม่หลงติดไปกับเสียงดังที่พูดในใจอ่ะ ไม่มีใครติดไปกับพูดเสียงดังไม่มีใครต้องหนีเสียงดังไม่มีใครต้องไป ต้องไปกดข่มบังคับเสียงดังได้แต่รู้สักแต่ว่ารู้ได้อันนั้นก็มันก็จะพ้นทุกข์ได้พ้นทุกข์นิพพานได้เลย ก็คือมันไม่ต้องไปหาแสวงหา ไอ้ตัวสุดท้ายผู้รู้ตัวสุดท้ายที่ไม่พูด ไม่ต้องไปหาผู้รู้บริสุทธิ์ทุกอย่างผู้รู้ทุกปัจจุบันเนี่ยมันพูดหมดพูดภาคหมดแล้วก็ปล่อยวางหมดไม่ยึดมั่นถือมั่นสักอันเดียวไม่มีผู้ยึดมั่นถือมั่นเลย ไม่เอาตัวเราไปรู้ เนี่ยแต่ถ้าเรายังไม่เข้าใจเราเอาตัวเราไปรู้เนี่ยเราไม่เห็นในตัวเราเป็นผู้พูดเนี่ย มันต้องมีเครื่องล่อไว้ก่อนมีมีมีคำสวดมนต์หนึ่งคาบหนึ่งคาบกั้นลมหายใจไว้แล้วก็ให้จิตมันจิตใจมันอยู่กับคำสวดมนต์มันจะได้ไม่ไม่เอาตัวเราละคำสวดมนต์แล้วเอาตัวเราไปรู้ไอ้ผู้รู้ผู้พูดผู้พากในใจบังกี้ไม้ไปไปยุ่งกับไอ้ที่มันพูดเสียงดังในใจมันจนกว่ามันจะรู้ตัวสามารถฝึกฝนได้อย่างหนักแล้วเนี่ยคือไม่ไม่มันมันพูดเสียงดังในใจยังไงก็ตามทุกอาการจากไม่มีแล้วมันมีไม่มีผู้พูดเสียงดังในใจไม่มีใครเข้าไปยุ่งกับมันเลยไม่มีใครไปดูมัน ไม่มีคนไปดูไปรู้ไปยึดไปอยากให้มันเป็นไปยังไง ปล่อยให้มันพูดไปแต่ผู้ดูผู้ยึดผู้อยากผู้เป็นเป็นเจ้าของ ผู้ไปหงุดหงิดรำคาญเสียงดังในใจไม่มี เป็นการรับรู้อย่างธรรมชาติไม่มีตัวตนของผู้ดูผู้รู้เนี่ยมันก็จะพ้นทุกข์นิพพานไปเลย
เราก็ลงไปในน้ำแล้วก็ดูแค่สังขารเกิดดับไปอ๋อ
ไม่งั้นจะมีคนไปดู
อ๋อโอเค
ต้องไม่ดู
อ๋อไม่ดู
ให้ให้มันอยู่กับให้ให้จิตเนี่ยมันเป็นหนึ่งเดียวกับเครื่องล่อโดยให้มันรู้อยู่เครื่องล่อนั่นแหละ เครื่องล่อเช่นพุทโธพุทโธพุทโธใต้น้ำ
อ๋อ
หรือว่า ไอ้ที่เราคำสวดมนต์ที่เราสวดหรืออธิษฐานจิตหรือแผ่เมตตาอัปปมัญญาใต้น้ำ
อ๋อ
คือหนึ่งคาบหนึ่งลมหายใจอ่ะเพื่อไม่ให้ละจากเครื่องล่อเนี่ยไปดูจิต
โอเค
ไปดูจิตที่พุทธภาคอยู่ในใจ
อืม
ที่พูดอย่างเงี้ยก็เพื่อต้องการให้เข้าใจเส้นทางตลอดสาย คือเราจะหมายเอาตรงนี้อย่างนั้นเขาอยู่กับเครื่องล่อ เริ่มจะลืมผู้รู้ผู้พูดผู้ภาคไอ้ที่มันพูดอยู่คนเดียวบ่นอยู่คนเดียวในใจอ่ะที่มันพูดไอ้มังกี้เนี่ยมังกี้มายทุกปัจจุบันเนี่ยมันมันพูดเสียงดังมากเลยในใต้น้ำพูดเสียงดังแล้วก็ ไม่มีใครอ่ะไปดูมัน มันมันคือมันเออ อาศัยเครื่องล่อให้จิตใจอยู่กับเครื่องล่อพุทโธพุทโธหรือคำสวดมนต์เนี่ยที่หนึ่งคาบหนึ่งคาบเนี่ยหนึ่งกั้นลมหายใจต่อหนึ่งบทเนี่ย ก็ไม่ไม่ ไม่ต้องไปดูมันไม่ต้องไปดูจิตไม่ต้องไปดูจิตไม่ต้องไปรู้จิต แต่มันจะรู้ของมันเองโดยธรรมชาติ ว่ามันพูดเสียงดังมากเลยเราไม่ต้องไปดูไปรู้มันเราจึงรู้จักวิธีว่าการไม่ต้องดูจิตไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปรู้จิตเนี่ยมันรู้ของมันเองมันเป็นแบบนี้นี่คือหัวใจสำคัญ การที่เราเนี่ย ไม่ต้องไปดูจิตไม่ต้องไปรู้จิตที่มัน พูดอยู่คนเดียวบ่นในใจมันมีอาการอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนั้นตลอดเวลาเนี่ย ที่เรียกว่า มันไม่มีผู้ไปดูไปรู้แต่มันรู้ของมันเองมันเป็นธรรมชาติที่มันรู้ของมันเองแล้วไม่มีใครไปยุ่งกับมันเรียกว่าญาณตามหลังธรรมเนี่ยญาณตามหลังธรรมเนี่ย
อืม
ญาณคือความรู้แจ้งออกมาจากใจที่บริสุทธิ์เนี่ยมันก็ไม่มีใครไปยุ่งกับมันเนี่ยมันมันอยู่ตรงนี้หัวใจมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ใต้น้ำเนี่ยมันดีมากเลยเพราะว่า มัน ฝึกบนบกมันฝึกยากมากเลย จากประสบการณ์ของตาเนี่ยเพราะอะไร ตามันก็มองเห็นหูก็ได้ยินจมูกก็ได้กลิ่นลิ้นก็รู้รสกายก็รู้สัมผัส แล้วแถมประตูใจก็คิดนึกถึงตอนปรุงแต่งอะไรไปแล้วแถมยังฝึกผิดโดยการมีผู้ไปดูเข้าไปดูไปเช็คไปตรวจสอบจิตดูจิตอย่างพวกที่ที่มาฝึกว่าฝึกดูจิตกันมา เราเราเห็นแล้วเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์คือเอาตัวเองไปดูจิตไม่ไม่เห็นว่าไอ้ผู้ดูจิตเป็นสังขารปรุงแต่ง
ค่ะจริงค่ะ จริงค่ะก็
เลยทุกคนไม่ไม่เข้าใจ บริบทที่หลวงตาพยายามจะ มาสอนเรื่องพลังลมปราณเนี่ยว่ามันมีความสำคัญถึงขั้นพ้นทุกข์ด้วยแล้วก็อำนาจจิตก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นทุกวันมันจะมีอำนาจจิตที่แข็งแกร่ง แล้วก็เรา ทุกบทที่ให้ไปที่ที่บทสวดแล้วก็ที่ฐานจิต เนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อกับพลังงานที่บริสุทธิ์ในธรรมชาติในจักรวาลพุทธานุภาเวนะธรรมสังฆานุภาเวนะพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีเป็นอัตโนมัติแล้วก็แผ่เมตตาอัปปมัญญา คือแผ่น้อม พระเมตตาพุทธเมตตาธรรมเมตตาสังฆเมตตาไม่ขอบเขตไม่สุนิมานเนี่ยพุทธคุณธรรมคุณพระสังฆคุณพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมี ที่มีมาแล้วทั้งหมดในอดีตในปัจจุบันถึงอนาคตไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลเพียงใดไม่ว่าจะอยู่โลกธาตุใดอนันตจักรวาลใดทุกทิศทุกทางไม่มีขอบเขตไม่มีที่สุดในมารรวมกับบุญบารมีที่ข้าพุทธเจ้าได้กระทำมาแล้วทั้งหมดทุกภพทุกชาติจนถึงในชาตินี้ ขออุทิศส่วนกุศลให้แก่ตัวเองแล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลาย หรือว่าแผ่เมตตาแก่ตัวเองและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งมนุษย์และมนุษย์เทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์นาคคุดมนุษย์คนธรรพ์ไม่ว่าจะอยู่ภพภูมิใดโลกธาตุใดไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลเพียงใดทุกทิศทุกทางไม่มีขอบเขตไม่มีสมาน ขอให้พ้นจากทุกขติภพไม่พ้นจากทุกจงอโหสิกรรมซึ่งกันและกันอย่าได้ผูกพยาบาทอาฆาตเจ้าเวรเจ้ากรรมซึ่งกันและกันอีกเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันอีกเลย จงรู้จักรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นขอให้พ้นจากทุกขติภพให้พ้นจากทุกข์ให้เกิดสติสมาธิปัญญาเป็นสัมมาทิฏฐิดับมิจฉาทิฏฐิ อวิชชากิเลสตัณหาอุปทานสังโยชน์ทั้งหมดโดยถาวรที่เตือนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิดเนี่ย เราก็แผ่เมตตาโดยอย่าแผ่เมตตาออกจากตัวเองจากตัวตนโดยน้อมเอาความพระเมตตา อันไม่มีขอบเขตไม่มีสมานจากพุทธานุภาเวนะธรรมสังฆานุภาเวนะเนี่ย ไอ้พุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีรวมบารมีเราที่มีอยู่แล้วในธรรมชาติในอาณาจักรวาลสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยเหมือนฝนตกจากอาณาจักรวาลให้เราและสรรพสัตว์ทุกดวงจิตวิญญาณในทุกอาณาจักรวาลโลกธาตุเนี่ยทุกภพทุกภูมิเนี่ยไปพร้อมกันทีเดียวเลย ไม่ใช่ดันออกจากตัวเราไปเพราะถ้าดันออกตัวเราไปมันแค่ตัวเราเป็นแค่เศษเสี้ยวธุลีของจักรวาล มันดันออกจากตัวเราไปมันไม่ไปไกลขนาดนั้นไปตกแค่ข้างหน้าเราเนี่ยมันไม่ไปไกลได้หรอก ต้องน้อมจากอนันตจักรวาลได้พุทธานุภาพสัมมาสังฆานุภาพนะแล้วมันจะมีผลทำให้สิ้นตัวตนไปทีละน้อยสิ้นความเห็นแก่ตัวไปทีละน้อยเมื่อให้เมตตาออกมาจากใจที่บริสุทธิ์ที่ไม่มีตัวตนไม่มีพุทธไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงแม้แต่เราและสรรพสัตว์ทั้งหลายก็ไม่ได้เป็นตัวตนที่คงที่แต่เพื่อมาให้ธาตุขันธ์เนี่ยมันได้ ได้ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยให้มันทำประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้บรรลุมรรคผลนิพพานพ้นทุกข์ไปด้วยกัน เนี่ยเสมอกันไม่แบ่งแยก อันเนี้ยเราก็น้อมมาทีเดียวเลยเนี่ยมันก็จะความเห็นแก่ตัวหมกมุ่นแต่เรื่องตัวเองและครอบครัว เนี่ยมันก็จะหมดสิ้นไปทีละน้อยละน้อยด้วยความที่เมตตาปัญญาออกจากใจเห็นอะไรก็เมตตาไปหมดเลยสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ไม่ได้ว่าเมตตาเราก่อนแล้วเมตตาเขาที่หลังไปพร้อมกัน จิตใจมันจะอ่อนอ่อนค่อยๆอ่อนเหมือนจิตใจที่มันแข็งกระด้างมันเหล็กอ่ะมันจะค่อยๆอ่อนลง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 เหมือน เหมือนเป็นดินน้ำมันเป็นดินเหนียวดินน้ำมันมาเรื่อยๆค่อยๆอ่อนลงค่อยๆมันสุดท้ายมัน มันไม่มีตัวตนไม่มีอะไรเลย มันว่างเปล่าไปเลย หลายคนจิตใจยังแข็งกระด้างแม้แต่สอนอยู่อย่างเงี้ย ยังแข็งกระด้างมากเลยจิตใจแข็งกระด้างมันเหล็กมันหินมันหินผาไม่เมตตาตนไม่เมตตาผู้อื่น เอาแต่กิเลสตัณหามาเผาไฟเผาใจของตัวเองให้เล่าร้อนให้ทุกข์เล่าร้อนแล้วก็เผาเผาผู้อื่นด้วยแล้วไม่ไม่คิดถึงใครคิดถึงแต่ตัวเองกับ ไอ้ของกูแค่นั้นกูกับของกูแค่นั้นคนอื่นไม่ไม่ให้ พวกนี้เห็นแก่ตัวสุดท้ายมันก็ทุกข์แสนสาหัส เนี่ยที่ให้ไปทั้งหมดเนี่ยถ้าว่าเราลมปราณก็คือทำให้หลุดพ้นจากจิตเจตสิกวิญญาณขันธ์ทำงานร่วมกับเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยไปได้ โดยไม่มีผู้เข้าไปดูแล้วก็ไม่มีผู้เข้าไปยึด แล้วก็ การแผ่เมตตาปมัญญาช่วยให้สิ้น ความเห็นแก่ตัวสุดท้ายความเป็นตัวตนของเราก็เล็กลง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 แล้วก็หมดสิ้นไปกลายเป็นใจเมตตาออกจากใจอัตโนมัติเป็นออโต้เพราะฉะนั้นใน แล้วก็การที่แผ่เมตตาออกมาจากความไม่มีตัวตนความไม่มีตัวตนเมตตาออกจากความไม่มีตัวตนเมตตาปมัญญาเป็นแบบนี้เองออมเป็นแบบนี้จนกระทั่งจบแล้วก็แผ่เมตตาจบแล้วก็แผ่เมตตาใต้น้ำเนี่ยก็แผ่ไปจบแล้วก็แผ่อีกจบแล้วก็แผ่อีกกั้นลมหายใจไปด้วยหนึ่งคาบถ้ามันยาวเกินไปบทที่แต่งให้มันยาวเกินไปก็แต่งให้มันสั้นๆลง เช่นว่าอย่างที่ถ้าถ้าสังเกตได้ดีตอน ที่สอนเสร็จทุกวันอ่ะ ทั้งเช้าและค่ำเนี่ยก็จะเนี่ย ขอคุณพระจงคุ้มครองให้ทุกทุกท่านไม่ว่าทุกคนทุกท่านจงพ้นจากทุกข์ หรือว่าเกิดสติสมาธิปัญญา รู้แจ้งในธรรมเข้าถึงธรรมบรรลุมรรคผลนิพพานสมความปรารถนาด้วยกันทั้งหมดทุกคนทุกท่านด้วยเทอญเพียงเนี่ย ก็คืออันนี้ก็พอ พอแล้วทุกคนก็คือมนุษย์ทั้งหมดทุกท่านก็คืออมนุษย์ทั้งหมดคือเทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์นาคคุมนุษย์คนธรรม สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ยังเวียนเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดที่ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดในทุกภพทุกภพทุกอนันตจักรวาลโลกธาตุคือต้องหมายไว้ในใจว่าทุกท่านคือรวมหมดเลย รวมเทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์นาคคุมมนุษย์คนธรรพ์ สรรพสัตว์ทั้งหมดที่เวียนว่ายเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ว่าจะอยู่ภพภูมิใดโลกธาตุใดอยู่อนันตจักรวาลใดก็ รวบทีเดียวเลยทุกท่าน ส่วนทุกคนก็คือไม่ว่าคนนั้นจะอยู่ที่ใดไม่ว่าจะเป็นใครไม่เลือกที่รักมักที่ชังไม่ว่าเชื้อชาติศาสนาใดไม่ว่าอยู่ประเทศชาติใด ก็คือมันรวมไปเลยขอคุณเนี่ยจะว่าทุกเช้าค่ำก็จะเอาขอคุณพระจงคุ้มครองให้ทุกคนทุกท่าน พ้นจากทุกข์พ้นจากทุกข์บางทีสั้นๆก็พ้นจากทุกข์เถิดพ้นจากทุกข์เถิดก็คือพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทุกข์พ้นจากทุกปัญหาที่ทำให้เกิดความทุกข์กายทุกข์ใจด้วยเถิดคือพ้นจากทุกข์นี่พ้นหมดเลย ก็คือมันรวบหมดแล้วเนี่ยความจริง แล้วก็จบแล้วก็แผ่อีกจบแล้วก็แผ่อีกจบแล้วก็แผ่แบบเนี้ย หรือว่าขอให้พ้นทุกข์พ้นทุกข์เพียงก็ได้แล้วจบแล้วแค่เนี้ย เพราะว่ามันสวดมานานๆอธิษฐานมาทุกวันทุกวันทุกวันมันก็รวบได้เลยขอให้พ้นทุกข์ ขอให้พ้นทุกข์พ้นทุกข์คำว่าขอให้พ้นทุกข์พ้นทุกข์นี่ก็คือหมดเลยขอพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ ขอพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีที่ทุกท่านได้กระทำมาแล้วหมดขอให้พ้นทุกข์พ้นทุกข์ ขอทั้งมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหมดเลยไม่ไม่เลือกที่รักมักที่ชังทุกอนันตจักรวาล เนี่ยเมื่อท่านทำอย่างเงี้ยจบแล้วก็ทำอีกด้วยใจของท่านมันจนกระทั่งมันไอ้ใจที่แข็งกระด้างที่พูดมีแต่มีแต่คำพูดมันไม่ออกจากใจเนี่ยมันค่อยๆออกจากใจไปทีละน้อยทีละน้อย ไม่ใช่ว่าฝึกนิดๆหน่อยๆนะต้องฝึกเป็นเดือนๆต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนน่ะซ้ำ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 แบบเนี้ย ด้วยเนี่ยแล้วสุดท้ายมันค่อยๆเป็นจริงเป็นจริงที่ใจพอมันเป็นจริงที่ใจเขื่อนมันกับเขื่อนที่มันกั้นไว้ในใจกักไว้ไม่ให้ใครเนี่ยเป็นคนเห็นแก่ตัวมันก็ค่อยแตกระเบิดบึ้มออกไปเลยตัวอนันตจักรวาลไร้ขอบเขตตอนนั้นมันเหมือนน้ำในเขื่อนเนี่ยแตกไหลบึ้มออกไปสู้สู้สู้ขนลุกซาบซ่านไปเนี่ยน้ำตาเอ่อคอเลย มันขนลุกซาบซ่านไปทั้งตัวเหมือนกายเบาใจเบา อันนั้นก็เรียกว่าสำเร็จเป็นฌานแล้วเป็นเจโตวิเป็นเมตตาเจโตวิมุตติญาแล้วไม่ใช่เป็นแค่อัปปมัญญาธรรมดา การเจริญเมตตาเข้าฌานง่ายดุจลมพัดไปในอากาศมันมันง่ายดายจริงๆทำอย่างอื่นเนี่ยอาจจะใช้เวลาหลายสิบปี ฝึกฌานไม่ใช่ได้ง่ายๆ แต่ พอเมตตาปมัญญานี่มันมันพลิกฝ่ามือง่าย ง่ายได้แต่ต้องเราก็จำไม่ได้แล้วว่า เราใช้เวลาที่มันเขื่อนแตกเดือนกว่าหรือสองเดือน คือน้อมน้อมน้อมต่อเนื่องจริงๆจนมีอานิสงส์ถึงสิบเอ็ดประการพระเจ้าตรัสไว้เอง ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เนี่ยเป็นที่รักของมนุษย์อมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยคือไม่ตายด้วยด้วยไฟไม่ตายด้วยอาวุธไม่ตายด้วยยาพิษถึงที่ยากไม่ยากถึงที่ลำบากไม่ลำบาก ถึงที่อับจนไม่อับจนถึงที่ขัดสนไม่ขัดสนนะมีผู้คอยช่วยเหลืออยู่ คุ้มครองดูแลรักษาอยู่ตลอดเพราะว่าเป็นที่รักของมนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย แล้วก็หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุข หากไม่บรรลุนิพพานเนี่ยก็สุคติภพเป็นที่หวังคือปิดอบาย ไม่ไปทุกขติภพไม่ไปอบายไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสุรกายสัตว์นรกเลย อันนี้อานิสงส์เยอะ ทั้งหมดที่ให้ไปเนี่ยล้วนแต่เนี่ยคือมีคุณค่ามากต่อชีวิตต่อภพชาติที่จะสิ้นภพชาติต้องให้เวียนว่ายตายเกิดมันไม่ให้เป็นทุกข์หลายคนไม่ไม่เข้าใจไม่สนใจให้ไปก็ เอาไปทิ้งขว้าง เนี่ย ต่อไปถ้าท่านฝึกชำนาญแล้วอยู่ใต้น้ำชำนาญแล้วเห็นจิตก็ไม่เคลื่อนลมก็ไม่เคลื่อน แล้วไม่มีผู้ไปดูจิตไปเช็คจิตไปตรวจสอบจิตไปพยายามทำอะไรกับจิต ที่มันมีอาการต่างๆมีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ต่างๆเนี่ยไม่มีผู้เข้าไปยุ่งกับมันไม่มีผู้เข้าไปวุ่นวายกับมันมันก็พ้นทุกข์ไม่มีตัวตนแล้วเนี่ย ต่อไปถ้าก็ทำบนบกนี่ก็ได้ไม่ต้องทำใต้น้ำ จะสวดมนต์จะอธิษฐานอะไรก็ทำบนบกเลยไม่ต้องไปทำที่ใต้น้ำอีกเพราะว่าท่าน จดจำได้แล้วคุ้นชินแล้วมีความเชี่ยวชาญชำนาญแล้วว่าอ๋อเหมือนกันไม่ไม่มีตัวตนไปดูจิตไปเช็คจิตไปตรวจสอบจิตไปทำอะไรกับจิตไม่ติดไปกับความคิดปรุงแต่งเป็นแบบนี้เอง